ประวัติและความหมายของคริสต์มาส สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเทศกาลที่มีความหมายมากที่สุดแห่งหนึ่งในปี นั่นก็คือวันคริสต์มาสครับ เป็นเทศกาลที่เต็มไปด้วยความรัก ความอบอุ่น และการให้ ซึ่งหลายคนอาจจะคิดว่าเป็นแค่การเฉลิมฉลอง แต่จริงๆ แล้วคริสต์มาสนั้นมีความหมายลึกซึ้งมากกว่านั้น วันนี้เราจะมาพูดถึงประวัติและความหมายของคริสต์มาส รวมถึงสัญลักษณ์ต่างๆ ที่ทำให้เทศกาลนี้พิเศษและน่าจดจำ มารู้จักกับคริสต์มาสในมุมที่ลึกซึ้งกันครับ ประวัติของคริสต์มาส คริสต์มาสมีต้นกำเนิดมาจากการประสูติของพระเยซูคริสต์ในเมืองเบธเลเฮมประเทศอิสราเอล ตามคำสอนของศาสนาคริสต์ พระเยซูถูกมองว่าเป็นบุตรของพระเจ้า ผู้ทรงมามอบความรักและความหวังให้แก่มนุษย์ การเกิดขึ้นของพระเยซูเป็นสัญลักษณ์แห่งการช่วยให้มนุษย์พ้นจากบาปและความทุกข์ทรมาน เหตุการณ์ประสูติของพระเยซูคริสต์นั้นสำคัญมาก และได้ถูกบันทึกในพระคัมภีร์ไบเบิล ซึ่งระบุว่าเมื่อพระเยซูเกิดใหม่ ได้มีการนำของขวัญจากสามนักปราชญ์หรือที่เรียกว่าสามกษัตริย์ The Three Kings ซึ่งของขวัญนั้นมีทองคำ กำยานและมิราน มอบให้กับพระเยซูเป็นสัญลักษณ์ของการให้และความเคารพ ในช่วงศตวรรษที่ 4 จักรพรรดิยูลิอันของจักรวรรดิโรมัน ได้ประกาศให้วันที่ 25 ธันวาคม เป็นวันเฉลิมฉลองการประสูติของพระเยซู ซึ่งตอนแรกคริสต์มาสไม่ได้ถูกเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่เหมือนในปัจจุบัน แต่ด้วยเวลาที่ผ่านไปคริสต์มาสได้กลายเป็นเทศกาลที่สำคัญ ทั้งในทางศาสนาและวัฒนธรรมไปทั่วโลก ความหมายทางศาสนาสำหรับคริสเตียนทั่วโลกคริสต์มาสคือการระลึกถึงการมาเกิดของพระเยซู ซึ่งเป็นการแสดงถึงความรักของพระเจ้าและการให้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด พระเยซูถือเป็นพระผู้ช่วยให้รอดที่มาช่วยให้มนุษย์พ้นจากบาปและความทุกข์ โดยพระองค์มอบคำสอนให้เราอยู่ในความรักและความเมตตา การประสูติของพระเยซูยังเป็นการบ่งบอกถึงการมาของแสงสว่าง ที่จะมาช่วยให้คนทั่วโลกได้รับการช่วยเหลือจากความมืดมนแห่งบาปและความทุกข์ทรมาน สัญลักษณ์ของคริสต์มาส นอกจากความหมายทางศาสนาแล้ว คริสต์มาสยังเต็มไปด้วยสัญลักษณ์ที่ทำให้เทศกาลนี้น่าตื่นเต้นและอบอุ่น เริ่มต้นที่ต้นคริสต์มาสที่เราเห็นกันทุกปี ต้นคริสต์มาสมักจะประดับประดาด้วยไฟและของตกแต่งต่างๆ ซึ่งสัญลักษณ์ของมันก็คือชีวิตใหม่และความหวัง ที่จะนำพาให้เราก้าวผ่านความยากลำบากไปสู่อนาคตที่ดีขึ้น ดาวที่เบธเลเฮมเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งตามตำนานกล่าวว่าดาวดวงนี้คือดาวที่นำทางให้สามนักปราชญ์ไปยังสถานที่ประสูติของพระเยซู และยังเป็นสัญลักษณ์ของการนำทางในความมืดมนไปสู่แสงสว่างแห่งพระเจ้า อีกหนึ่งสัญลักษณ์ที่สำคัญคือของขวัญที่เรามอบให้กันในช่วงคริสต์มาส ซึ่งการให้ของขวัญในคริสต์มาสนั้นมีหลักฐานมาจากการที่สามนักปราชญ์นำของขวัญมาให้พระเยซูทั้งทองคำ กำยาน และมิราน ประเพณีและกิจกรรมคริสต์มาส ในหลายประเทศคริสต์มาสเป็นเวลาที่ครอบครัวจะมารวมตัวกันเพื่อเฉลิมฉลองร่วมกัน บางบ้านทำอาหารพิเศษ เช่นไก่งวงหรือขนมปังขิง และแน่นอนว่าไม่พลาดที่จะมีการแลกของขวัญเพื่อแบ่งปันความรักและความสุขให้แก่กันและกัน นอกจากการเฉลิมฉลองในครอบครัวแล้ว ในบางประเทศเช่น เยอรมนี ก็จะมีตลาดคริสต์มาสที่มีการตกแต่งและขายของที่ระลึกหลายประเภท เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ช่วยสร้างบรรยากาศแห่งความสุขในเทศกาลนี้ คำอวยพรคริสต์มาส คริสต์มาสคือการแบ่งปันความรักและความสุขกับคนที่คุณรัก เรามักจะได้ยินคำอวยพรในช่วงนี้เช่น Merry Christmas and Happy New Year หรือขอให้คุณมีความสุขในเทศกาลคริสต์มาส คำอวยพรเหล่านี้เป็นการแสดงความปรารถนาดี และความห่วงใยที่เรามอบให้แก่กัน และนี่ก็คือประวัติและความหมายของคริสต์มาสที่เราอยากแบ่งปันให้ทุกคนได้รู้จักกันมากขึ้นครับ หวังว่าเทศกาลนี้จะนำพาความสุข ความรัก และความอบอุ่นมาสู่ทุกคนในทุกมุมโลกนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา สำหรับวันนี้ Merry Christmas และสวัสดีครับ